เชิญครับเชิญ นมัสการท่านเจ้าคุณอาจารย์และพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูง สำหรับวันนี้นั้นพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นเจ้าภาพในการฉลองพระภิกษุ ผู้บวชใหม่ ในวันนี้เนื่องในโอกาส มหาพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา สำหรับวันนี้นั้นพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเจ้าภาพในการ จัดฉลองพระใหม่ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์และพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระด้วยความเคารพยิ่งครับ และโอกาสนี้ก็ผมขอได้เชิญท่านประธานในพิธีท่านอาจารย์สุริมาสุทธิสัมพัฒน์ นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ขอทุกท่านยืนขึ้นครับ หมดกันพร้อมกันก่อนนะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตั้งใจกล่าวคำสมาทาน สังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ดุติยัมปิมยั พันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
บรูธมังคลัง วิปัส
นังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิชานะโมมหาสังฆัสสะติวิสุทธัสเสรติทิโน นะโมโอมาตยารัตสสะรัตนตยสสะตุกังอัตถกาถาโย วาจโนทินาทิเนสรเตมะตันติ หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมฆะสุขังอธิกมยนโรสปัญโยตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับโอกาสที่สามเรียนเชิญอุปนายกจิรพงศ์ศิวายโยวิโรจน์ครับ รูปที่สี่กระผมขอเรียนเชิญอุปนายกธงชัยคำสุวรรณครับ รูปที่ห้ากระผมขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยท่านอาจารย์ศาสตราจารย์เกียรติคุณธรรมศักดิ์วงศ์พิชยามาศครับ รูปที่หกขอเรียนเชิญอาจารย์พัชรินทร์แปลกพงศิริครับ รูปที่เจ็ดเรียนเชิญท่านอาจารย์เกศรวิระชาโต
ใช้โดรนอยู่ใช้โดรน
ประธานชมรมศิษย์กรรมฐานพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยครับ
อันนี้อันเดียวแม่ใช้โดรนกลัว
รูปที่แปดเรียนเชิญคุณพี่แดงพี่วัชรีถนอมรัตน์ครับ รูปที่เก้าขอเรียนเชิญท่านพันเอกหญิงสิริวัลวงศ์สวัสดิ์ครับ และรูปที่รูปที่สิบครับเรียนเชิญพลเรือตรีวิษณุสันดรวิษณุสันศรีแก่นจันทร์ครับรูปที่สิบเรียนเชิญอาจารย์ครับ โดยภาพอันงดงาม ที่ออกมาครับ
ใช่ใช่ อีบุ๊กใช่ไหม มีเข้าแล้วเข้าแล้วแค่นี้
พร้อมนะครับพร้อมแล้ว น้อมถวายแด่พระคุณเจ้าในหัตถบาทครับ
ไม่ถ่ายดีกว่าเลย
พระอาจารย์บอกยกทั้งถาดเลยเจ้าค่ะ
ตั้งถ่าย ตั้งถ่ายเลยนะ ไม่ได้
ทุกท่านประนมมือครับสาธุพร้อมกันครับ สาธุและเป็นบุญเป็นกุศล
อืม ก็ค่ะ ตอนนี้ได้ค่ะนะคะเอาบูชาได้
คือการบรรพชาอุปสมบท ภิกษุทั้งหมดทั้งเจ็ดสิบสามรูปนะครับเป็นบุญกุศลใหญ่ในครบรอบปีที่เก้าสิบเอ็ดของพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในปีพุทธศักราชเก้าสิบสองนะครับใช่ครับ ท่านอาจารย์นายกบอกว่าปีนี้ปีหนึ่งปีปีที่เก้าสิบสองเนี่ยนะครับเป็นบุญใหญ่อย่างยิ่งเพราะฉะนั้นบุญกุศลไหนที่บังเกิดมีขออุทิศนาบุญกุศลนี้แด่ท่านผู้มีพระคุณต่อพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กรรมการกรรมการผู้ช่วยและสมาชิกที่เคารพทุกท่านที่มีอุปการะคุณต่อพุทธสมาคมครับขออาราธนาพระอาจารย์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ปิโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิ ลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ทะเลอัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อาโรกาสุขิตาโหตาสหสพเพยาติภิตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อาโรกาสุขิตาโหตาสหสพเพยาติภิ
พร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ตังนะมามิ ครับ กราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด้วยความเคารพครับ พวกเราครับท่านที่เคารพภาพสวยๆครับ ขอบพระคุณครับ
อ่านะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สักครู่ครับสักครู่ครับ ไม่รู้สินะ
เสร็จแล้วครับ
สาธุครับ
หนึ่งสองสาม
สาธุอันนี้มอบทุนอะไรครับ มอบหนังสือนะ
หนังสือหนังสือ
จากจากโรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มาถวายหนังสือ
แล้วก็ลงวันที่ค่ะท่าน
ไม่ได้ ต้องเบิกจ่าย
งานด่วน
ก็ เอาทั้งหมดนั่นแหละ
จับหนังสือถวายพระใหม่
อ่า หนังสือบริจาคจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะผู้จัดการโรงพิมพ์จันสาโรจน์เอามามอบให้
สาโรจน์
นี้
ของพี่แอนไม่พอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของ
เดี๋ยวดูให้ครบนะ เอา ไหวไหมไม่ไหวไม่ต้องเอาไปให้ผู้ชายเขาเดิน
สวยงาม
อุ้ยยังไม่ได้ใส่
ผู้ชายได้เลย
อันนี้เดี๋ยวให้เลขา
วันนี้
อย่างนี้
ครบยังคะ
เดี๋ยวเราไปนำนะครับ มีเลขาอีกหนึ่ง
ระวังจะหล่นเลยครับ
ครบยังคะ ครบยังคะ
ต้องต้องนับก่อนครับสองสี่
ไม่ใช่ค่ะ
เจ็ดเจ็ดนี่
สี่ห้า
ฝากเลขาด้วยนะ
นี่หนึ่ง
หก
หนึ่ง
เลขา
แปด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 
เลขาด้วย
แปดแปดขึ้นแปดแปดเลย
ใช่ไหมแปดนะคะ นับ
ต้องละแปด
ถูกครับเลขาหนึ่งเลขาเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
สามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่าแล้วตรงนั้นแปด
ตรงโน้นตรงนู้นแปดนู่น
ห้า หกวันนี้ แปดแล้วโต๊ะนี่มันมีแปดแปดลูก ไม่ใช่แล้วสองลูกไปไหนคะที่อยากเอาไปทำนี่สิ ไม่โตนี่นี่นี่สอง ใบโพอยู่นี่นะคะ เป็นใบโพจากต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะที่พุทธคยานะคะใบแท้นะคะ ไม่มีใครเข้าไปเก็บได้นี่นะคะ จากต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ ไม่มีใครเข้าไปเก็บได้นะนอกจากคนทำความสะอาด
เราเคยลงเดียว จบ วนไปวนมา
มา
มีองค์นะพวกเรา
เจ็ด
นี่นะคะ จากต้นพระศรีมหาโพธิ์และนี่คือพระพุทธเมตตา